ตอนนี้เตรียมตัวจะ ไปเกาหลีกันนะครับ
จะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะแล้ว
เยี่ยมจริงๆครับ
โอเค
เจอกันทริปหน้าญี่ปุ่นค่ะ
โอเคครับ
ถึงเกาหลีแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช้างครับสุดยอด ยอด เพอสุดยอด
ครับ มากินอุด้งมื้อแรกของเกาหลีเลย อุณหภูมิ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ อุด้งอร่อยมากเลยเหรอ <laughs> อุณหภูมิตอนนี้ 9 องศาหรือ 7 องศา
แปด
8เหรอ อ๋อ 8 องศา
อย่างฟรีหมดเลย
ทำเพย์อแล้วดีใช่ไหม
โคตรดีเลย
มา
เออ
เข้ามาทำเพย์อกัน
อย่ามัวคิดนาน คิดนานแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้กรุงโซลเกาหลีใต้ฟรีทุกอย่าง
ใช่ถูก ทริปหน้าไปญี่ปุ่นด้วย ถ้าคิดเร็วอาจจะทัน
yes ญี่ปุ่น
yes
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเก่านะครับ
พี่ช้างอ่ะ
ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไร
วิดีโอหนาวมากค่ะหนาวสุด
กดเป็นวิดีโอ
อากาศกำลังดีค่ะ
จริงก็วะ จริงเหรอ โอเค
หนาวมาก ปักกันเลย รูปด้วย
ถ่ายวิดีโออยู่
อ้าวเหรอเฮ้
ไม่เป็นไรพูดได
รวยรวย้ค่ะ
รวยทุกคนรวยทุกคน ครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเกาะนามินะครับ โค้ชเคนสุดหล่อ หล่อสุดในทริปนี้แล้วล่ะ
จัดไป
บรรยากาศ บนเกาะ นามิ วิดีโอครับ
อะไรอะคะ
ไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอเก็บไว้เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
สวัสดีค่ะ อ๋อ อันนี้ไว้ทริปญี่ปุ่นด้วยไหมคะ
ใช่อันนี้เอาทริป
เอาทริปเกาหลี
อันนี้เอาทริปเกาหลีก่อน เดี๋ยวทริปญี่ปุ่นมาอีกรอบ
ไปด้วยคนนะคะ
ได้ครับจัดไปเพย์อจัดให้ใช่ไหม
โซโซ โอเค
อะไรจะมาง่ายกว่าเพย์อ
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ใช่ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วยเพย์อ บรรยากาศ เดินเดินสูสีประธานเลย
โชคดีนะ วันนี้เรามาเกาหลีครั้งแรกนะคะ ด้วย PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันอีกหลายประเทศครับ
ครับผม
ค่ะ เจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะ
โอเค
นะฮะอยู่กับเพย์ออชีวิตมีความสุขเห็นไหมฮะ
เห็นไหม
เที่ยวอย่างเดียวเที่ยวแล้วรวย
จริง จริงจริงเที่ยวแล้วรวย ไม่มีที่ไหนมีที่ PayAll ที่เดียวนี่แหละ
รวยก่อนแล้วค่อยเที่ยวไหม
โอ้โหกินเลยกินข้าวโพดแล้ว
ต้องกินแล้วเนี่ยต้องกินต้องกินอะไรต้องกินเลย
ลองชิมไอติมเกาหลีค่ะ อร่อยดีเหมือนกันนะ อากาศเย็นแต่ไม่หนาวจัด สบายสบาย
D2P D2P จัดให้นะครับเนี่ย
ผลพลอยได้
ถ่ายวิดีโอเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> หนาวมาก
ใครเดินตามผมอะติดกล้องตลอดนะบอกให้ ใช่ ใครเดินตามต้องติดกล้องตลอดนะ
ชัดและสวยนะ
ใช่
โอ้โห สวยนะ
เยี่ยม
สวยสวย
เห็นไหมมาเลย
ไปเจอธงชาติไทย ไปเจอธงชาติไทย
เหรอ
โอ้อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอเรียนเชิญอาจารย์แม่ผู้บริหารท่าน
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday นะคุณประธาน
เพราะว่า PAYALL เนี่ยเป็นเครื่องมือ ทางการตลาดที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันและในโลกอนาคตอีก 2 ปีข้างหน้านะเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากที่จะทำให้ทุกคนรวย และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพียงแค่เราใส่ความมุ่งมั่นความทุ่มเท แล้วก็ความพยายามเข้าไป โอกาสมาถึงแล้วครับ เหลือแต่ตัวท่านจะหยิบโอกาสไหม และจะใช้โอกาสให้มีคุณค่าสูงสุดนะที่จะทำให้ชีวิตสำเร็จหรือเปล่านะครับ ขอให้อวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีเงิน100 ล้านทุกคนครับ
มาที่วัดวาวูจังเซนะคะ
ครับ วัดวาวูจองเซ
พี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มพระเขาอยาก ไอ้แม่งเหรอ ไอ้มันไปฮะแสบตา
ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อสวัสดีครับ ไม่บอก
นี่
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สนุกกันใหญ่เลยเทอ
มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวค่ะมาแม่นะคะ
ผู้บริหารของเพอ
เหรอคะ
หนึ่งในผู้บริหารของเพอ
รักนะจุ๊บจุ๊บ เจอกันที่ญี่ปุ่นนะอย่าลืม
ครับ หมุนไปเลย เดี๋ยวแค่ได้แคปเป็นรูป สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ผู้บริหาร
อันนี้ห้องหัดทำกิม เป็นห้องหัดทำกิมจินะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้สมาชิกทีมพีชิมนะคะ
เดี๋ยวจะดูนะว่าฝีมือตัวเองกินได้หรือเปล่านะกิมจิอ่ะ
ฮัลโหลกำลังทำกินค่ะอุบลค่ะอุบลจีนะคะ
เดี๋ยวจะลองกินนะกิมจิผมเองครับ น่ากินไหม เอเวอร์แลนด์ครับ เล่นเครื่องเล่นกันครับ
สบายใช้จ่ายด้วยเพย์อ
Yes
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาเที่ยวสวนเอเวอร์แลนด์
ชีวิตสบายใช้จ่ายเพย์อค่ะ
ครับ
คล้ายกับว่าหลายปัจจัยนะพี่นะ หลายปัจจัย
ตอนนี้เรามานั่งกระเช้ากันนะครับ ฮัลโหล กว้างมากๆ เดินจนหลงเลย <laughs> เดินจนเพื่อนหายหมดเลยไม่เหลือสักคนเลยเรามาดูกรุงโซลนะครับ สูงมาก ตึกนี้สามารถมองกรุงโซลได้ทั้งเมือง
เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
โอเค
คิดถึงนะคะ คิดถึงน้องๆสมาชิกทีม D2P ทุกคนเลย รักนะ จุ๊บจุ๊บ
Blueberry, raspberry, pineapple, wine. There is water and juice.
บรรยากาศคณะเพอ
เพอค่ะ
ดูมอมเมายังไงก็ไม่รู้ในวันนี้ มีให้ถือโอ้โหบากาดี้คนละขวด นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปรวมกันนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงเราเก็บภาพแห่งความสุขนี้ไว้ เพราะว่าสิ่งที่พวกเรามอบให้กับทุกท่านเนี่ยเพราะว่าเราเห็นความสำคัญว่าทุกท่านคือครอบครัวของพวกเราครอบครัวของ PayAll ทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปช่วยกันและทำให้ทริปญี่ปุ่นทริปหน้านะครับทรงพลังแบบนี้โอเคไหมครับโอเค ญี่ปุ่นไปกันไหมครับ เยี่ยมครับอ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน ชูขึ้นมาเลยครับชูขึ้นมาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ บนดาดฟ้าของเรือค่ะ เย็นสบายอากาศดีค่ะ
โค้ช คนอื่นบ้างโค้ช
บรรยากาศดีนะคะ
เรากำลังจะเชิญชวน คนที่จะเข้ามาทำเพย์อนะครับ ว่ามันมีอะไรดีๆกว่าที่คิดมากมายนะครับ ลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับ นะครับ ดูสาวๆเพย์อหน้าตาสวย
สวยไหมคะสวยด้วยรวยด้วยค่ะ อุบลอุบลทีมอุบล
อ้าว
ทีมนนท์ค่ะนนทบุรีค่ะ
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วยเพย์อนะคะ ฝากสาวๆสวยๆแล้วก็ทีมดี
บนครับ
เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวถ่าย ครับผม ครับ
หมด หมดได้แน่นอนพี่
แชร์ชนหน่อย เซลฟี่ด้วยเซลฟี่นิดนึง
หมื่นล้าน
หมื่นล้านครับ
บริษัท PAYALL เนี่ยพาเรามาล่องเรือสำราญนะคะเป็นเรือครูซนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ อยากจะชวนพี่น้องชาว PAYALL นะคะทริปหน้ามาเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะคะ สุดยอดจริงๆสำหรับทริปที่ PAYALL จัดพวกเราค่ะ แล้วพบกันที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวคุณแอร์ต่อนะคะ
สุดยอด
สุดยอดผู้บริหารทุกคนเลยนะครับ กันเองกับสมาชิกทุกคนเลย
ขอบคุณครับ ครับเฮ้ยเปิดจ้างเปิดจ้างเปิดให้เลยนี่
โอเค
กล้องไหนเอ่ย
กล้องนี้เลยค่ะ
ผมอยากถ่ายรูปกับสาวอิสลามครับผมนี่ถ่ายรูปด้วยกันเลยครับ
ถ่ายรูปกับสาวอิสลามเลย เมืองเกาหลีนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเริ่ม
ใครจะถ่ายช้างหนึ่งใบนี่ไงพี่ช้าง
มาเร็วถ่ายมาให้กล้อง
พี่ช้างเร็ว
ไปเร็วนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอ
สาวๆความรักมากมายเดินไปเลยครับ
เย้
โอ้โหดูดิบรรยากาศเห็นไหมดูสิเดินผ่านหัวใจดูสิ ดูสิดูสิเดินผ่านหัวใจเห็นไหม
ทางนี้มาทางนี้ทางนี้
มาทางนี้เอาใครจะโผล่มามั่งเอา
น้องชาย
อ้าว สวยมากเลยสวยมากเลย
ร้าน
รวยรวยรวย
สวยมากเลย
ชนแก้วชนแก้ว
ไม่ใช่กินหมาคนไทยกินหมาใช่ไหมครับ คนไทยกินหมากับคนสกลนครกินหมานะคะ คนสกลนครกินหมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคนสกลนครกินหมาไม่ใช่กินหมดนะครับผมโอ้โหตกใจคนเกาหลี ใช่ครับบางคน คนสูงอายุบางคนชอบกินหมาเหมือนกับคนสกลนครบางคนนะครับผมโรเคนใช่ไหมครับเกาหลีเนี่ยโรเคนใครของที่โรเคนที่ไหนก็ไม่ได้นะครับต้องแจ้งที่รัฐบาลแล้วก็ต้องใครของที่ตลาดนะครับผม ต้องใครของ
ไอ้แก๊กอ่ะถ่ายวิดีโออยู่
협생문 바깥쪽으로 이동하시어 관람해 주시기 바랍니다.
Ladies and gentlemen.
นี่เขิมจริงๆนะเสียงกลองเขาเนี่ย ก่อนจะไปญี่ปุ่นเราต้องลั่นกลองอย่างนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ช้างคนหล่อครับ
ครับผม
พี่อ้วนอยู่ที่วัดหนองคายครับ
เราควรจะฝากเนื้อฝากตัวได้ไหม
ฝากพี่
สวัสดีค่ะอยู่อุดรค่ะ
โอเคครับ สำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ในขณะที่ผมเข้ามาทำ PAYALL ผมยังไม่รู้ว่า จะทำได้หรือเปล่า จะทำแอปพลิเคชันนี้อย่างไร และพาทีมงานมาเกาหลี ตัดสินใจนะครับสำหรับ ผู้ที่ยังลังเลอยู่ เรายังมีทริปญี่ปุ่น ที่จะไปญี่ปุ่นกันนะครับ มาร่วมกับเรานะครับชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PAYALL นะครับ ครับอาจารย์สมคิดครับจะเชิญชวนใจ
สวัสดีครับ
PAYALL ว่าอย่างไรดีครับ
ครับสมาชิก PAYALL ทุกท่านครับโอ้โหวันนี้นะครับ ทีม PAYALL ของเรา200ชีวิตนะครับมาเที่ยวที่เกาหลีนะมาที่พระราชวังไฟลุกท่วมเลยครับเขาบอกว่าถ้าอยากรวยอยากประสบความสำเร็จให้เดินตามคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ถ้า อยากยิ่งใหญ่นะฮะให้ไปถ่ายรูปในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่วันนี้คนรวยคนสำเร็จของ PAYALL มาถ่ายรูปที่พระราชวังของเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นความรวยกับความยิ่งใหญ่มารวมกันนะครับคน PAYALL จะร่ำรวยนะฮะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะฮะโด่งดังมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับคนที่ไม่ได้มาร่วมทริปกับเราคราวหน้านะเราจะมีไปที่ญี่ปุ่นนะครับจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับคุณสมบัติแค่8 Silver นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะสมาชิกชาว PAYALL ทุกท่านไปฉลองความร่ำรวยและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันที่ญี่ปุ่นครับแล้วพบกันที่ญี่ปุ่น
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PAYALL
การ Happy Birthday นะฮะ คุณฟิล์มด้วย มาเมื่อวานนะครับ
สู่วันที่สดใส เปลี่ยนฝันเป็นความจริง กับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเราเชื่อ ว่าคุณต้องทำได้ Pay all for you สู่วันที่สดใส ความฝันเป็นความจริง ชีวิตไปถึงจุดหมาย เหมือนพ่อพาลูกมาเที่ยวเลยล่ะ สุดท้ายก็ทำได้ Pay all for you.
ครับก็เป็นของขวัญนะครับที่ทางพวกเราอยากจะมอบให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวทริปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ แล้วก็สัญญาว่านะครับจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวให้เต็มที่ให้สุดชีวิตแบบนี้นะครับ เพราะว่าทุกท่านก็ทำงานกันมาอย่างหนักนะครับ เราก็อยากให้ทุกๆคนเวลามาพักผ่อนกันแล้วเนี่ยเกิดความสุขกลับไปนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนนะครับ เวลาใครที่เดินมาหาผมแล้วก็บอกว่า เคยไปเที่ยวมาเยอะแต่ก็ยังไม่มีความสุขเท่ากับทริปนี้ยิ่งเรายิ่งดีใจ แล้วก็ทีมงานที่อยู่ด้านหลังของพวกผมทุกๆคนเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นทีมงานที่สร้างนะครับทริปดีๆแบบนี้มาให้กับทุกๆท่านทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ ในฐานะตัวแทนนะครับเดี๋ยวเฮียพูดอะไรหน่อยไหม <laughs> พี่ต้นหน่อยไหมฮะหน่อยไหมฮะโอเคก็ในฐานะตัวแทนนะครับจากทีมผู้บริหารนะครับแล้วก็ทีมสตาฟทุกๆคนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเก็บภาพบรรยากาศความสุขเหล่านี้ไว้ในความทรงจำของพวกเราทุกๆคน ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยได้มาร่วมสนุกไปด้วยกันแบบนี้ ครั้งหนึ่งเคยมามอมเหล้าผมนะครับชนแก้วกับผมนะฮะหลายๆแก๊งนะฮะที่ไปกันมาเนี่ยครับครั้งหนึ่งเราเคยได้ไปเที่ยวผับเที่ยวเธคด้วยกัน แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดเวลา 5 วันนะครับพวกผมเนี่ยคุยกันตลอดทุกวันนะครับว่าเรามีความสุขมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกๆคน เรามีความสุขมากที่ได้แบ่งปันสิ่งที่ทุกๆคน ไม่เคยได้เที่ยวแบบนี้ให้กับทุกๆคน เรามีความสุขมากที่ได้เห็นทุกๆคนมีรายได้ แล้วก็มีธุรกิจที่เรียกว่า PayAll อยากให้ PayAll นั้นอยู่กับพวกเราไปตลอด และพวกเราทุกๆคนช่วยกันดูแลบ้านหลังนี้ ให้เป็นบ้านที่มั่นคง และก็ยิ่งใหญ่ไปตลอด เพื่อลูกหลานของพวกเราในอนาคตนะครับ พวกผมทุกๆคนขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากนะครับ